สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ2ตัวบนตรงๆเดินดี ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร ตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากชอบ แนวแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปเรามาลองคำนวณกันดูนะครับ เนี่ยกำลังเดิน จุดมาใหม่ สูตร10บนเราจะใช้เลข9เป็นตัวตั้งบวกแสนคูณ3บวก10บนคูณ3บวก10ล่างคูณ2บวกหน่วยล่างบวก101บวกหน่วย2คูณ3บวก104บวกหน่วย4เท่ากับผลบวกโค้ด01สูตรหน่วยบนเราจะใช้ เลข3เป็นตัวตั้งบวกแสนคูณ3บวก10บนคูณ2บวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก104บวกหน่วย4เท่ากับผลบวกโค้ด01 10บนใช้เลข9เป็นตัวตั้ง แสนคูณ3 3 3 9 10บนคูณ3 3 3 9 10ล่างคูณ2 2 2 4หน่วยล่างคือ1หน่วย2คูณ3หน่วย2คูณ3 1 3ได้3 104 104คือ6 104คือ6หน่วย4คือ8เท่ากับ <coughs> บวกแบบง่าย9 9ได้8 9บวก4ได้3 1บวก3ได้4 6บวก6บวก8ได้4 8บวก3ได้1 1บวก4ได้5 5บวก4ได้9บวกโค้ด0 1 9บวก0ได้9 9บวก1ได้0จะได้หลัก10บน9กับ0 1 สค67ไปเรามาดูหลักหน่วย หน่วยบน ใช้เลข3เป็นตัว ตั้ง บวกแสนคูณ3 3 3 9 10บนคูณ2 3 2 6 10ล่างคือ2หน่วยล่างคือ1 104คือ6หน่วย4คือ8 เท่ากับ มุมแบบง่าย3บวก2 3บวก9ได้2 8บวก1ได้9 6บวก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 8ได้4เท่ากับ2บวก1ได้2บวก9ได้1 1บวก4ได้5บวกโค้ด0 1 5บวก0ได้5 5บวก1ได้6จะได้หน่วยบน5และ6จับคู่2บน ตัวตรง2ตัว บนตรง95 96 05 06เท่ากับ95 96 05 06สูตรนี้จะได้4ชุด2ตัวบนตรง มาใหม่นะครับ มาเทียบกับชุดอื่นๆ ถ้าเด่นมาตัดเด่น6 7 8 9 0มาครบ แต่มาตัด5 6 9ตัวนี้จะไม่เด่น เด่นอยู่แค่นี้ นี้ไม่เด่น สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ